อัสสลามุอะลัยกุมน้องๆนักเรียนชั้นป สอง ทุกคนนะครับ พบกับคุณครูมุสลิมีนเจ๊หลงนะครับ Welcome to my English class. Today we are going to study Unit one, Lesson four on page sixteen to seventeen. วันนี้นะครับก็จะเป็นหน้า สิบหก ถึงหน้า สิบเจ็ด นะครับสองหน้าด้วยกันนะครับอ่ะถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย นี่นะครับหน้า สิบหก นะครับ ก็จะเป็นการทบทวนอีกรอบหนึ่งนะครับเกี่ยวกับบทสนทนานะครับ เป็นการแนะนำชื่อตัวเองแล้วก็แนะนำคนที่สามนะครับอ่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาฟังกันก่อนครับ
Track three. Let's read.
Hello, I am Bill. What's your name?
My name is Tina, and this is Anna.
Nice to meet you.
Nice to meet you too.
อ่ะโอเคนะครับ จบลงไปแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ
Track three. Let's read.
Hello, I am Bill.
อ่ะ Hello, I am Bill นะครับ ผู้ชายเป็นคนพูดนะครับ สวัสดี ฉันชื่อ Bill นะครับ
What's your name?
What's your name? What's your name ก็คือคุณชื่ออะไรนะครับ
My name is Tina, and this is Anna.
อ่าคนผู้หญิงเสื้อเหลืองนะครับ ก็บอกว่า My name is Tina ฉันชื่อทีน่านะ and this is Anna และนี่คือ Anna อ่าเป็นการแนะนำอีกคนหนึ่งนะครับ
Nice to meet you.
Nice to meet you too.
อ่าโอเคอ่าผู้ชายคนแรกเมื่อกี้ก็บอกว่า nice to meet you ยินดีที่ได้รู้จักนะอ่าแล้วก็ผู้หญิงคนที่สามก็บอกว่า nice to meet you too ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันนะครับอ่าทั้งหมดนี้เราก็ได้เรียนมาแล้วหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการแนะนำชื่อนะครับ Hello, I am หรือการถามชื่อ What's your name แล้วก็แนะนำบุคคลที่สาม This is ตามด้วยชื่อนะครับ แล้วก็ยินดีที่ได้รู้จักก็คือ nice to meet you แล้วก็ตอบรับก็คือ nice to meet you too นะครับอีกรอบหนึ่งนะครับ ให้นักเรียนอ่านตามครูนะครับอ่าถ้าพร้อมแล้ว Hello, I am Bill. ต่อไป What's your name? ต่อไปนะครับ My name is Tina. This is Anna. ต่อไปนะครับข้างล่าง Nice to meet you.
อ่ะประโยคสุดท้ายนะครับ Nice to meet you too. อ่าโอเคนะครับเมื่อนักเรียนอ่านตามครูแล้วนักเรียนก็ฝึกนะครับฝึกอ่านเยอะๆเลยนะครับตรงนี้นะครับในส่วนของข้างล่างนะครับให้นักเรียนนะครับนำคำเหล่านี้นะครับข้างบนเนี้ยมาเติมลงในช่องว่างนะครับให้ถูกต้องนะครับอ่ามันจะจะมีคำว่า nice นะครับ nice อ่าใช้คู่กับอะไรนะครับ nice คำที่สองนะครับก็คือ this นะครับคำที่สาม hello นะครับคำที่สี่ my คำที่ห้า your และคำสุดท้ายก็คือ you นะครับอ่ะข้อหนึ่งนะครับจุดจุด I am Sam ฉันชื่อแซมนะอ่าก่อนที่จะบอกว่าฉันชื่อแซมเนี่ยต้องพูดว่าอะไรก่อนข้างหน้านี้นะครับต่อไปข้อที่สอง Hi what's จุดจุด name อ่าประโยคที่ใช้ในการถามชื่อ คุณชื่ออะไรอ่าเขาจะใช้เติมคำว่าอะไรตรงนี้นะครับอ่าต่อไปจุดจุด name is Bob ชื่อ Bob อ่าข้างหน้าข้างหน้าคำว่า name เนี่ยต้องเติมอะไรนะครับ ต่อไปตรงนี้ is Tina คือ Tina นะครับก็ข้อสี่ nice to meet ยินดีที่ได้รู้จักอ่า nice to meet อะไรตรงนี้เติมลงไปนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับ the last one ข้อสุดท้ายจุดจุดนะครับ to meet you too อ่าอะไรนะครับตรงที่หายไปนะครับอ่าไม่ยากเลยนะครับสำนวนหรือว่าประโยคเหล่านี้เป็นประโยคที่นักเรียนเรียนผ่านมาแล้วทั้งสิ้นเลยนะครับอ่าลองทำดูนะครับอ่าต่อไปนะครับ งานสุดท้ายนะครับของวันนี้ก็คือจะอยู่หน้า สิบเจ็ด นะครับ ก็คือนี่อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ก็คือให้นักเรียนวาดรูปของนักเรียนเองนะครับลงไปในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ แล้วก็เติมคำนะครับ เป็นการแนะนำชื่อนะครับ my เขาเขียนมาให้แล้วนะครับ my นักเรียนเขียนต่อจากคำว่า my ก็คือ my name is ตามด้วยชื่อของนักเรียนนะครับอ่าเห็นนะครับ นักเรียนทำเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปนะครับ ส่งมาในไลน์ของครูด้วยนะครับสำหรับนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ See you again next class. Bye.